พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในวันแรกที่ผมเข้าเริ่มทำงานในฐานะกรรมการผู้จัดการของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ซึ่งมาเริ่มงานเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บัดนี้ก็ครบเวลา สี่ ปีกับ แปด เดือนได้ตามฝันในระดับหนึ่งแล้ว หวังว่า Exim จะได้มีโอกาสมีบทบาทในการช่วยเหลือรับใช้สังคมไทยต่อไป เราเข้ามาตอนนั้นเป็นภาวะซึ่ง Exim อาจจะลดบทบาทไปบ้างในสายตาของหลายๆท่านนะครับ ก็พยายามที่จะคอยกระตุ้นชี้แนะและบอกพวกเพื่อนๆพนักงานทุกท่านว่าจริงๆ EXIM Bank ทั่วโลกเนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยจะเป็นองค์กรซึ่งจะมีบทบาทสำคัญสำหรับประเทศ โดยเฉพาะประเทศซึ่งกำลังเข้าสู่ในช่วงที่จะเข้าสู่ประเทศพัฒนาแล้ว โดยเฉพาะแบบเราจะมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ก็เลยได้มีการดำเนินการหารือกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มบทบาทในการ transform องค์กรกันมาเราก็ได้จ้างบริษัท consult ระดับโลกเข้ามาให้มาคิดให้เราว่าช่วยกันคิดหน่อยว่าบทบาท Exim ทั่วโลกเนี่ยเขาทำยังไงกันทำยังไงถึงจะให้มันแตกต่างจากแบงก์พาณิชย์ แล้วก็เป็นบทบาทที่แบงก์พาณิชย์เนี่ยรังเกียจแล้วก็ไม่ค่อยกล้าทำในจุดนั้น เพราะว่าถ้ามีแบงก์พาณิชย์อยู่แล้ว Exim ก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งสำหรับไม่ให้แบงก์พาณิชย์ดำเนินการที่มันอาจจะไม่เกิดการแข่งขันอันนั้นก็เป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของ Exim แต่ที่เหลือจะเป็นบทบาทซึ่งพยายามที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสเติบโตไปในตลาดต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือการลงทุน เราก็เลยได้มีการหารือกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามา transform องค์กรกันไหมเซตขึ้นมาว่าแผน สิบ ปีนั่นของเราในอีก สิบ ปีเนี่ยเราจะจะเป็นอะไรได้มี consensus กันขึ้นมา แล้วก็เสนอบอร์ดแล้วก็เสนอรัฐมนตรีคลังสมัยนั้นเห็นชอบให้ดำเนินการ เราก็ได้เพิ่มบทบาทตั้งเป้าว่าเราจะเป็นองค์กรการเงินเพื่อการส่งออกระดับภูมิภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือเป้าที่ตั้งไว้ในเฟสแรก เฟสถัดไปก็อยากจะให้องค์กรของ Exim ได้เข้าไปสู่บทบาทระดับโลก เงื่อนไขหลักก็คือว่ารัฐบาลจะต้องสนับสนุนตามแผนที่เราได้เสนอก็คือว่า Exim เนี่ยจะต้องได้รับทุนให้มีบทบาทที่ใหญ่ขึ้น นั่นคือเหตุผลหลักที่เราได้มีการพัฒนาและก็ปรับตัว ได้มีการเติบโตตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาเติบโตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เราได้เติบโตมาตลอด ตั้งเป้าว่าเราจะเพิ่มบทบาทความสำคัญสำหรับประเทศ โดยเฉพาะยิ่งผลสำเร็จเนี่ยเห็นว่าปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม EXIM BANK มีสัดส่วนมูลค่าในการสนับสนุนการค้าการลงทุนของไทยเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้มวลประชาชาติ จี เอ็น ไอ ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า EXIM BANK ในประเทศแถบอาเซียน ทำไมเราถึงใช้อย่างนั้น เพราะเนื่องจากว่าบทบาท Exim เราจะทำสองบทบาท บทบาทหนึ่งก็คือเน้นให้ผู้ประกอบการไทยได้ส่งออกไปมากขึ้น ได้มีเงินตรากลับเข้ามาเป็นผลกำไรได้กลับเข้ามา บทบาทที่สองก็คือว่าบทบาทที่ให้กับนักลงทุนไทยได้ไปลงทุนต่างประเทศที่ใช้ทรัพยากรของไทยบางส่วน และก็ได้มีโอกาสที่จะนำผู้ประกอบการรายไซส์ เอส เอ็ม อี เป็น supply chain เติบโตต่อไป นั่นก็ทำให้เกิดมูลค่ารวมของประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นคือบทบาทหลักที่เราตั้งเป้าไว้ เวลาเราวัดมูลค่าว่าองค์กรของเรามีบทบาทยังไงต่อประเทศบ้าง ซึ่งปี เจ็ดสิบ เนี่ยเราคิดว่าเราจะมีบทบาทถึงขนาด สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ Gross National Income ซึ่งเป็นรายได้รวมหลักของประเทศ ตามแผนของเราตั้งใจว่าเราควรจะต้องโตไปไม่ใช่เป็นแบงก์ขนาดเล็กอีกต่อไป เราเติบโตมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นยอดคงค้างสินเชื่อนะเรามีการขยายตัวสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามียอดสินเชื่ออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน พอมาสิ้นปีที่แล้วขึ้นตัวเลขมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เฉลี่ยปีละ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามแผนที่เราตั้งเป้าว่าเราจะเติบโตจริงๆ เพื่อที่จะให้เปลี่ยนบทบาทแบงค์ให้เป็นแบงค์ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีบทบาทต่อสังคมไทยมากขึ้น นั่นคือวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเป้ากัน เป็น consensus ที่เราได้มีการทำงานร่วมกันกับผู้บริหารและก็พนักงานกับคณะกรรมการ แล้วก็ได้หารือกับกระทรวงการคลังผู้มีส่วนได้เสียว่าเราพยายามจะปรับบทบาทของเราให้มามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยมากขึ้น อันที่สองก็คือว่าเราเข้ามารัฐบาลก็บอกว่าให้ช่วย เอส เอ็ม อี ขอให้นำพา เอส เอ็ม อี ไทยให้ไปโลดแล่นในตลาดต่างประเทศมากขึ้นหน่อย ทั้งทั้งที่เราเองมีความเชื่ออยู่ระดับหนึ่งว่า เอส เอ็ม อี ไทยถ้าไปเติบโตต่างประเทศเขาควรจะต้องมีความแข็งแกร่งก่อน แต่เนื่องจากรัฐบาลบอกไม่ได้ ก็ต้องให้เขาไปให้เขาโตให้ได้เราก็พยายามเพิ่มบทบาทนี้ขึ้นมา ก็ทำให้ยอดสินเชื่อคงค้าง เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเฉลี่ยปีหนึ่ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็ไม่ได้ละทิ้งเดิมเนี่ยเราหมื่นกว่าล้านก็เป็น สามหมื่น กว่าล้าน เราก็พยายามที่จะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งภาวะที่ผ่านมาเนี่ยก็ยากลำบากว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าไปเติบโตต่างประเทศเนี่ยก็เป็นข้อน่ากังวลพอสมควร เนื่องจากเป็นบทบาทภาครัฐความเสี่ยงก็ควรต้องรับได้ระดับหนึ่งที่อาจจะต้องมากกว่าแบงก์พาณิชย์หน่อยหนึ่งเราก็เพิ่มบทบาทนั้นขึ้นมา ถัดมาก็คือจำนวนลูกค้าเราเองก็พยายามที่จะเติบโตนะครับ จากเดิมเนี่ยลูกค้าเรามีแค่พันกว่าราย พันหกร้อย รายในปี ห้าแปด พอสิ้นปี หกสาม เราก็เพิ่มขึ้นมาประมาณเป็น สี่พันห้าร้อย ราย แต่เราก็ได้ สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง ราย เฉลี่ยที่เราโตมาก็โตปีประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนรายที่เราเพิ่มขึ้นนะซึ่งเราตั้งเป้าจริงๆตั้งตั้งถึงขนาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอยากจะโตเพื่อที่จะขยายบทบาทในการช่วย เอส เอ็ม อี ของไทยให้ได้มีบทบาทค้าขายในตลาดต่างประเทศ จากเดิมเรามีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปี ห้าแปด เพื่อสิ้นปี หกสาม นี่มีประมาณ สามพันห้าร้อย นะก็โตประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม อี ที่มีการส่งออกทั้งประเทศ ก็แสดงว่า เอส เอ็ม อี จริงๆที่มีการส่งออกทั้งประเทศเลยเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ราย สามหมื่นสี่พัน ราย เราตั้งเป้าว่าเราควรจะต้อง capture ให้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม อี คือจะมี เอส เอ็ม อี ในประเทศเป็นเป็นจำนวน สามล้านกว่าราย แต่ เอส เอ็ม อี ที่มีการส่งออกจริงเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าราย มาก็คือพวกยอดคงค้าง ซึ่งเราก็ได้เพิ่มบทบาทมาพอสมควร เพราะเนื่องจากว่า EXIM BANK ก็ได้เติบโตมาในตลาดนี้มาก่อนคนอื่นเขาตั้งแต่สมัยที่แบงก์พาณิชย์ยังไม่ตื่นตัวขึ้นมาอันนั้นเนี่ยยอดกลุ่มนั้นเนี่ยเราก็โตมาแล้ว ปี ห้าแปด เรามีอยู่ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท เราก็โตขึ้นมาถึง สี่หมื่น ล้านบาท ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าไม่มาก แต่ก็อยู่ในอัตราที่เจริญเติบโตมากลุ่มถัดมาก็คือว่าท่านจะเห็นว่ายอดสินเชื่อสัดส่วนปัจจุบันเนี่ย turnover ปริมาณธุรกรรมเราเนี่ย เอส เอ็ม อี มีอยู่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio ของเรา ยอดคงค้างทั้งหลายเนี่ยเราก็ได้เดินเติบโตต่อมา แผนสำคัญก็ได้มีการเปิดสำนักงานผู้แทนตามแผนยุทธศาสตร์ใน ซี ไอ เอ็ม บี ครบถ้วน เริ่มจากปี หกสิบ ก็เปิดที่ย่างกุ้ง ปี หกสิบเอ็ด ก็เปิดที่เวียงจันทร์ ปี หกสิบสอง ก็เปิดที่พนมเปญ ปี หกสิบสาม เนี่ยจริงๆแล้วได้ใบอนุญาตแล้วว่ายังไม่ได้ไปเปิดที่เวียดนาม แต่เพิ่นเจอโควิดเข้าไปทำให้เขาเปิดดำเนินการไปก่อน แต่ส่วนพิธีเปิดยังไม่ได้ดำเนินการคงรอกรรมการผู้จัดการคนใหม่เขาคงมาเริ่มดำเนินการต่อ นั่นคือบทบาทที่เราตั้งเป้าว่าจะไปต่อ ในอนาคตเดิมเรากำลังค้นหาอยู่ว่าเราควรจะต้องมีสำนักงานผู้แทนในประเทศอื่นต่อไปที่เราจะมีบทบาทส่งเสริมต่อ ถัดไปก็คือเป้าเราตั้งเป้าเป็นยุทธศาสตร์ บทบาททางด้านการเข้าไปช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศและก็อุตสาหกรรมภายในประเทศ ซึ่งพร้อมที่จะมีการส่งออก เราก็ได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับ ยอดสินเชื่อเราก็โตขึ้นมาตลอดโดยเฉพาะในเขต อี อี ซี ตามเป้าหมายรัฐบาลเพราะหวังว่าจะเป็นฐานในการส่งออกต่อ ยอดสินเชื่อสำหรับเตรียมพร้อมในการส่งออกเดิมเรามีอยู่ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ก็ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทในปี หกสาม นะโตมาเรื่อยๆนะยิงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บทบาทถัดมาก็คือบทบาทในการป้องกันความเสี่ยงทางด้านการค้าและการลงทุนของไทยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยประกันการส่งออกกรณีที่ผู้ส่งออกไทยเนี่ยมีการส่งออกไปแล้วไม่ได้รับการชำระเงินหรือผู้สั่งซื้อในต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็นบทบาทที่เราเพิ่มขึ้นมาในประกันการส่งออกในปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีอยู่ประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านนะพอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เฉลี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือว่าเพิ่มเป็นอย่างมากเลย การช่วยคุ้มครองผู้ประกอบการในเรื่องยิ่งเนี่ยปีหกสามเนี่ยเป็นปีซึ่งมันมีความเสี่ยงระหว่างการค้าระหว่างประเทศค่อนข้างสูง เราก็พยายามเข้าไปยืนให้มีบทบาทที่สำคัญ เพราะว่าบทบาทนี้จะช่วยผู้ประกอบการให้เกิดความมั่นใจเวลาจะค้าขายต่างประเทศ บทบาทอันที่สี่ที่เราวางไว้เป็นยุทธศาสตร์ที่สี่นะครับ ก็คือเราจะเป็นกลไกในการเพิ่มขีดความสามารถผู้ประกอบการในการเพิ่มให้เขามีความสามารถในการแข่งขันในระหว่างประเทศให้ได้ เราก็เลยได้มีการตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้า หรือที่เราเรียกว่า Exim Excellence Academy หรือ เอ็กแซก เราได้ตั้งขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้บริการครบวงจรทั้งทางด้านการเงินและก็ไม่ใช่การเงิน เหตุผลที่เราตั้งขึ้นมาเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยบอกว่าให้ช่วย เอส เอ็ม อี เราบอกว่าเอ๊ะช่วย เอส เอ็ม อี ไปเนี่ย เอส เอ็ม อี ค้าขายในประเทศก็ยังอาการเหนื่อย แล้วจะมีความรู้อะไรเพียงพอที่จะไปต่างประเทศ เราก็พยายามไปเป็นพันธมิตรกับหน่วยงานต่างๆที่ได้มีการส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวเรื่องขั้นตอนการส่งออกเลยให้ความรู้ตลาดต่างประเทศเอ่ยก็เข้าไปร่วมเป็นพันธมิตรกับหน่วยงานอื่นๆพร้อมกันนั้นเองเราก็ได้ทำด้วยคอร์สที่เราชำนาญก็คือเกี่ยวทางด้านการเงินเราก็พยายามทำบทบาทนี้ขึ้นมาเพิ่มเพื่อที่จะช่วยพวกการไทยให้ได้มีการส่งออกมากขึ้นหรือมีการลงทุนมากขึ้นอันนั้นก็เป็นบทบาทที่เราพยายามเข้าไปช่วยมากตามแผนยุทธศาสตร์ที่เราตั้งขึ้นมาหลังสุดเนี่ยเราก็ได้มีการร่วมทำแบบครบวงจรนะร่วมตั้งแต่ลูกค้าของธนาคารธกสที่เป็นทำการเกษตรมาพัฒนาโดยให้ผ่านสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนำให้เขามีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นส่งเสริมให้เขามีการขายออกไปในตลาดต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จได้มูลค่าไม่มากหกร้อยล้านบาทก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับเกษตรกรเริ่มต้นโครงการที่เรามีความภูมิใจเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้เราได้รับรางวัลในการส่งเสริมและก็สร้างพันธมิตรร่วมกันในการส่งเสริมผู้ประกอบการก็ปีนี้เป็นปีที่ได้รับรางวัลความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและก็ส่งเสริมแบบเบ็ดเสร็จให้กับผู้ประกอบการไทยตั้งแต่เริ่มต้นเกษตรกรจนกระทั่งส่งออกไปตลาดต่างประเทศสุดท้ายเนี่ยบทบาท อื่นก็คืออย่างเช่นการที่เราอยากจะเป็นธนาคารที่เข้าสู่ระบบดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาออนไลน์ให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าก็สามารถเปิดได้จากเว็บจะมี mobile app ขึ้นมานะครับที่จะให้ลูกค้าเข้ามาดูอันนี้เราเรียกว่า My Exim ถัดมาก็คือเราก็ได้มีการพัฒนาที่รักคือแพลตฟอร์มที่มีการประเมินความเสี่ยงผู้ส่งออกโดยที่รักที่นี้นะครับก็คือว่า Thailand Export Readiness Assessment and Knowledge Management ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันถ้าท่านอยากได้ความรู้ว่าท่านเองเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนถ้าเกิดท่านจะส่งออกท่านก็เข้าไปกรอกข้อมูลมาสอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับเราก็จะมีโปรแกรมที่จะคอยพัฒนาผู้ประกอบการว่าท่านทำอยู่ขนาดนี้ความรู้ของท่านขนาดนี้เป็น self assessment ที่ท่าน ดำเนินการเองเนี่ยช่วยขนาดไหนเนี่ยก็จะสามารถตอบได้ว่าท่านควรต้องพัฒนาในมุมไหนต่อไปในอนาคตต่อนั่นคือมุมที่เราพยายามที่จะส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้เราเองเนี่ยได้มีการพัฒนาบุคลากรมาจนกระทั่งถึงขนาดว่าเราได้รับรางวัลในปีนี้ในการที่เป็น best practice สำหรับการพัฒนาส่งเสริมบุคลากรให้ได้มีการเติบโตขึ้นมาส่วน เอ็น พี แอล ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเทียบกับยอดคงค้าง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นี้ก็ประมาณ สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอัตราที่สูงขึ้นกว่าสมัยก่อนอยู่บ้างตอนปี ห้าแปด เนี่ยเราก็อยู่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามจุดแปด อันนี้ก็ยอมรับตามภาวะเศรษฐกิจที่สูงขึ้นแต่ไม่ได้ถึงขนาดโตขึ้นไปเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม้ว่าเราจะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเราก็มีหน้าที่จะต้องทำตามมาตรฐานบัญชีของโลกหรือเราเรียกว่า ที เอฟ อาร์ เอส เก้า เหมือนกับธนาคารพาณิชย์ ก็เลยทำให้ บทบาทนี้แม้ว่า เอ็น พี แอล จะไม่มากแต่ลูกค้าบางรายมันอาจจะมีการด้อยคุณภาพลงไปตามมาตรฐานบัญชีหลังจากที่ได้มีการใช้ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ก็เลยทำให้เราต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นตามมาตรฐานบัญชีใหม่แม้ว่า เอ็น พี แอล จะไม่มากแต่ว่าอะไรก็ตามที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งหลายก็จะต้องเข้าเกณฑ์มาตรฐานในการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นมีผลทำให้ credit loss ของเราเนี่ยสูงขึ้นถึงขนาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านมีผลทำให้เกิดการขาดทุนขึ้นมาทำให้ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ขาดทุน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทผลเพราะว่าเราต้องตั้งสำรองตั้งแต่ตอนต้นปีตอนนั้นเนี่ยโควิดเพิ่งเริ่มยังไม่มีอะไรได้ตั้งสำรองขึ้นไปถึงประมาณ ห้าพัน กว่าล้านเกือบ หกพัน ล้านดูอัตราส่วนค่าเผื่อผลขาดทุนจากความเสี่ยงทางด้านเครดิตต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือต่อ เอ็น พี แอล เนี่ยอัตราถึง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าเรามี เอ็น พี แอล อยู่ ห้าพัน ล้านเราตั้งสำรองเก็บเอาไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนั่นคือเหตุผลที่สำรองของเราเนี่ยสูงกว่าของคนอื่นค่อนข้างมากเพราะเนื่องจากว่าเราทำตามมาตรฐานบัญชี ที เอฟ ไอ เอส เก้า เหตุผลหลักก็คือเราเป็นอาจจะเป็น เอส เอฟ ไอ เดียวที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อความโปร่งใสเราเองก็จะได้มีการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วยของเราเนี่ยตั้งสำรองขึ้นมาถึงประมาณ สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น พี แอล ก็อย่างน้อยก็ทำให้แบงก์มีความมั่นคงในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ส่งเสริมและก็มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการธนาคารแรกๆตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราคุยภายในกับเจ้าหน้าที่การตลาดตอนที่เริ่มเกิดโควิดลูกค้าเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าส่งออกแล้วก็ติดขัดเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้มีการโทรไปหาลูกค้าทุกรายเลยขอร้องเจ้าหน้าที่การตลาดว่ายังไงเดี๋ยวลูกค้าเดือดร้อนเขาก็มาหาคุณอยู่ดีคุณเห็นสัญญาณแล้วก็ให้มีการติดต่อลูกค้าทุกรายก็สอบถามเขาว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหนต้องการการช่วยเหลือยังไงหลักๆก็เลยออกมาตรการในการยืดหนี้ขึ้นมาตั้งแต่ตอนเดือนกุมภา ก่อนที่ทางการจะประกาศนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนั้นทางการก็เริ่มประกาศเดือนเมษาของเราเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ตอนปลายกุมภาแล้วตอนหลังเนี่ยเราก็ได้จัดกลุ่มพอเราเริ่มทำไปถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มจัดกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าที่มีผลกระทบจากโควิดแล้วก็จากผลกระทบจากมาตรการทางการค้ากีดกันทางการค้าทั่วโลกเนี่ยเราก็ได้แบ่งลูกค้าเป็นสี่กลุ่มโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่ควรส่งเสริมก็คือยอดขายบางส่วนเขาดีขึ้นก็ควรต้องขยายการลงทุนก็ให้วงเงินเขามากขึ้นกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มผ่อนปลนก็คือบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ยังพอไหวก็ชำระดอกเบี้ยมาก่อนนะครับแล้วก็เงินต้นเนี่ยยังไม่ต้องชำระก็ได้นะครับหรือว่าคิดว่าอยากชำระและขอเงินสินเชื่อเพิ่มเราก็ให้ได้กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่จะขอยืดหนี้ไปก่อนจำเป็นที่จะต้องยืดหนี้ก็ยืดเงินต้นไปยืดดอกเบี้ยไปบางส่วนก็ได้กลุ่มที่สี่ก็คือเป็นกลุ่มที่เราพยายามประคับประคองให้เขาเนี่ยสามารถอยู่รอดได้เพราะว่า ยอดขายเขาลดลงนะครับบางรายก็ลดลงถึงขนาดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการเอาเงินมาชำระหนี้แบงก์เนี่ยก็แทบไม่มีซึ่งเราก็รับนะครับแล้วก็บอกลูกค้าว่าเออ ยืดหนี้ไปก่อนไหมทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยถ้าจำเป็นเราจะยืดตาเอาไว้อีกปีสองปีเดี๋ยวว่ากันตอนที่เห็นแนวโน้มว่าจะดีขึ้นนะครับอันนั้นเราก็ได้ดำเนินการไปผมภูมิใจมากเลยนะครับที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถตนเองเข้ามาช่วยกระตุ้นผมไม่เรียกว่าพัฒนาเพราะเนื่องจากว่าพนักงาน Exim เองเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่มีใครมากระตุ้นแล้วก็มาชี้แนะเขาให้เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นบทบาทที่ผมค่อนข้างภูมิใจโดยเรื่องยิ่งทำให้กับโลกภายนอกได้เข้ามาเห็นบทบาท Exim มากขึ้นจากเดิมที่เข้าใจว่าตอนเริ่มตั้งขึ้นมาเรามีบทบาทเป็นอย่างมากหลังจากนั้นอาจจะห่างหายไปจากสังคมไทยพอสมควรตอนหลังเนี่ยก็ได้เข้าใจว่าแม้ว่าเราเองจะมีความยากลำบากเหตุผลเพราะว่าการดำเนินการแต่ละเรื่องเหมือนกับว่าแม่เนี่ยเขาให้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้ไปเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ให้ปลูกผักปลูกอะไรกินแล้วก็เอาไปแจกจ่ายสังคมให้มากขึ้นแต่เงินก็ให้อยู่แค่นี้ล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบทบาทของเราเองที่จะต้องทำเองไม่ได้มีการใส่เงินไม่ให้เพิ่มไม่ได้มีการช่วยอะไรไม่ให้เพิ่มอาจจะเพราะว่าเราเข้าใจเพราะเนื่องจากว่าแม่เองก็มีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าคนรอบข้างนะครับหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จ้องอยู่ก็คือบทบาทของ Exim เนี่ยถ้าทำอย่างรุนแรงในบางจุดเนี่ยอาจจะมีการขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศคือ ดับเบิลยู ที โอ ก็ทำให้บทบาทของ Exim เนี่ยมีข้อจำกัดเป็นอย่างมากซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนั่นคือเหตุผลหลักที่ผมพยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งขยายไปจนเต็มกำลังและแม่เริ่มเห็นว่าเออเนี่ยไอเนี่ยมันใช้งานได้ขยายไปได้จริงๆช่วยเหลือชาวบ้านได้เยอะพอแล้วถึงเวลาก็ต้องใส่ทุนใส่พื้นที่ขึ้นมาให้นั่นคือบทบาทที่เราทำมาแต่เห็นได้ว่าตอนผมเข้ามาเนี่ยมีทุนเพียงพอ นะครับแล้วก็สินเชื่อเราก็อยู่แค่ระดับประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านนี้มันขึ้นมา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านทำให้ บี เอส ratio จากเดิมเนี่ยใกล้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงมาเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เข้ามาสู่ใน limit ที่ต้องการการเพิ่มทุนก็เรียกร้องวางแผนมาตั้งแต่สองปีที่แล้วตอนที่เราทำแผนผู้มีส่วนได้เสียก็บอกว่าให้ทำไปก่อนทำให้ดูซิว่าคุยนักว่าจะเติบโตเราก็ทำให้ดูถึงเวลาเนี่ยผ่านไป เรื่อยๆในแต่ละปีทีมงานเขาก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่า บี เอส มันเริ่มกลับมาสู่ระดับต่ำแล้วเพราะว่าเราขยายอย่างเต็มที่ก็ถึงเวลาที่รอการเพิ่มทุนปีที่แล้วเนี่ยก็เกือบสำเร็จแล้วซึ่งก็เข้าใจว่าปีนี้เข้าใจว่าคลังอยู่ในระหว่างดำเนินการเพราะเนื่องจากว่าเขาเห็นแล้วว่าบทบาทของเรามีความสำคัญเป็นอย่างมากเป็นความภูมิใจที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยเห็นความสำคัญภายใต้ข้อจำกัดคือเงินเรามีอยู่จำกัดเพราะว่า พ่อแม่ให้เงินทุนมาก้อนที่เหลือก็ไปเลี้ยงดูจะไปขอเงินเหมือนกับ เอส เอฟ ไอ อื่นเขาสามารถขอได้ตลอดเวลาเพราะว่าพ่อแม่เห็นว่าเออเนี่ยไอเนี่ยก็ต้องพยายามไปช่วยคนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดแต่ของเราเนี่ยบางทีพ่อแม่อยากช่วย แต่ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะติดขัดเพราะว่าช่วยมากไปเพื่อนบ้านก็หมั่นไส้เอาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นบทบาทที่ทำให้ติดขัดถ้าเกิดมีความเข้าใจเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเราทำงานอย่างเต็มที่แล้วส่วนจุดที่ถามว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำจุดย่อยๆนะครับหลักๆก็ได้ทำไปหมดแล้วจะมีอยู่บ้างอย่างเช่นการ transform คนให้มีทัศนคติให้ดีขึ้นซึ่งได้ทำไประดับหนึ่งแล้วในหลายๆอันเนี่ยเนื่องจากว่ามีความเข้าใจการเป็นภาครัฐมันทำเหมือน commercial อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มันยังต้องมีความระมัดระวังอยู่ในระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นแล้วผมก็จะบอกพนักงานทุกท่านว่าเราไปในที่ใหม่ๆเนี่ยยังไงก็มีความเสี่ยงยังไงเราก็กลัวยกตัวอย่างเช่นคุณเดินเข้าไปในห้องมืดคุณเดินไปแล้วเนี่ยคุณก็จะกลัวว่าตรงไหนคุณจะเตะของไหมตรงไหนจะมีของบาดคมตรงไหนไหมแต่ถ้าเราเดินไปสักเดี๋ยวหนึ่งสายตาเราก็ปรับตัวพอปรับตัวเราก็เริ่มมองเห็นว่าอะไรอยู่ตรงไหนจากเดิมอยู่ในที่อีกแสงหนึ่งพอเราไปที่ใหม่เนี่ยมันก็ปรับตัวเพราะฉะนั้นการปรับตัวของเราเนี่ยเดี๋ยวพอสักระยะเราก็น่าจะสามารถปรับตัวได้อันเนี้ยก็เป็นบทบาทที่พยายามกระตุ้นพนักงานอยู่ก็ก็ปรับมาได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ทำยังไงถึงจะให้มีโอกาสเปลี่ยนกันทั้งองค์กรให้มากขึ้นนั่นคือนั่นคือจุดที่อยากจะฝากทุกคนหวังว่าจะได้มีการปรับเปลี่ยนอาจจะว่าทัศนคติผมที่ดำเนินการที่ผ่านมาผมเดินมาขอให้ทุกคนเนี่ยเดินไปเหมือนกันแต่การเดินไปข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนมีความสามารถในการเดินไม่เท่ากันซึ่งก็ต้องยอมรับขออย่างเดียวคือให้เดินไปใน direction ที่เราได้วางเป้าหมายอย่าคนหนึ่งบอกเราบอกให้เดินไปทางซ้ายหน่อยหนึ่งบางคนเล่นเดินไปทางขวาเนี่ยรับไม่ได้นะครับเป็นบทบาทที่เราพยายามตีกรอบขึ้นมาว่าให้เดินไป direction นี้ขบวนเรือมันจะได้ไม่เสียมากนะครับนั่นคือบทบาทที่อยากจะปรับ นะครับแล้วก็พนักงานก็ได้ปรับมาเยอะแล้วนั่นคือเหตุผลที่คนนอกก็เห็นว่าเราถึงได้รับรางวัลการปฏิบัติงานอย่างยอดเยี่ยมสำหรับรางวัล ที คิว เอ็ม ด้านการเอาใจใส่บุคลากร